จะ อันนะ ปานะ สุปพยัญชนะ ปูวะการคุ้มครองปกป้องรักษา สัตว์หรือพืชธัญญาหาร
ไถเพียตำรถไถไถไถนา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 ไถไถนาไถนาไถนาไถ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 นาไถนาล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 า
ลองเรื่องลอง เอ้ยดังท้องข้าแสงจ่าแสงอีกาโกเอี่ยมเสียงแซวแซว โอ้โอ้ย
ลองทุกแต่ละการล่ำการลองตำทำน้องไหลสารเก่าแก่บ่ได้แวหาแต่อยากเป็น อยากเต้นว่าอยากเต้นอยากเต้นก็ลืม
แม่โพธิ์ศพที่เริ่มตั้งท้อง ขออัญเชิญแม่โพธิ์ศพ แม่นพเก้ามารับเครื่องบวงสรวง เซ่นไหว้ ซึ่งได้จัดมา แม่
กับ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวขอนแก่น แล้วก็จะได้ให้ ประสบการณ์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ใน มีหลากหลายทั้งเรื่องการ พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว นะครับสองเพื่อขอความช่วยเหลือ
สำหรับดิฉันเองก็คือนางจิราพรอินทศอยนะคะ ประธานกลุ่มหน้าแปลงใหญ่บ้านหนองหินตำบลโคกออำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ข้าวเอาข้าวขึ้นยุ้งฉางนะครับผม โดยการที่เราจะนำเมล็ดพันธุ์ข้าว ในนานะครับ ในนาโดยการ
นิมนต์พระสงฆ์มาบำเพ็ญบุญ หรือไม่ก็ไป
ในเดือนพฤษภาคม ซึ่งก่อน
ลองเปลี่ยนวิสัยทัศน์ว่าลองเฮาเอาเอาแบบแปรรูปแบบกินได้เลยลองเบิงบาดที่นี่ก็เลยมาร่วมกลุ่มกันค่ะ ว่าเฮารับจ้างค่ะ กลุ่มของเฮาดีใจหลายที่ได้มามื้อนี้ แล้ว
เขาบอกพระราชา มีแต่คนรับใช้ จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แดดร้อนร้อน มาถึงนครจะลับเมฆา รอแสงเหลืองอารามช่างงามตา ในนภาสลับจิตอัมพร
แม่ หิวอยากเข้าเข้าขังไว้ต้องพบกันครั้งต่อไป ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ ที่สนใจ และเมตตา